สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันพฤหัสบดีนะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันเยอะเลยนะครับ วันนี้เลือกมาฝากแฟนๆกัน 1 คู่เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ เป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลเจอกับ FC ซูริกนะครับ อาร์เซนอลนั้นเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ หลังจากที่มี 12 แต้มจาก 5 นัดนะครับ วันนี้ถ้าเกิดพวกเขาชนะก็จะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับ โดย PSV ที่ตามมาเป็นที่ 2 นะครับ ไม่ต้องไปลุ้นนะครับว่า PSV จะมีผลเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เสมอหรือแพ้ อันนี้ต้องไปลุ้นคู่ PSV อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ปืนโตของมิเกล อาร์เตต้านะครับ น่าจะพักผู้เล่นตัวหลักหลายรายนะครับ เนื่องจากว่าเกมลีกสุดสัปดาห์นี้พวกเขา มีงานหนักรออยู่ นั่นคือการเจอกับเชลซีนะครับทำให้วันนี้ คาดว่ามิเกล อาร์เตต้าน่าจะส่งสำรองลงสนามหลายคนนะครับ แนวรุกก็จะมีพวกกาเบียน มาติเนลลี่นะครับ เอ็ดเวิร์ด เอ็นเคเทียนะครับ รวมถึงริวเนลสันนะครับฮีโร่ที่เพิ่ง ยิงนะครับ2ประตูในเกมล่าสุดที่พวกเขาเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ส่วนทีมเยือน FC ซูริกนะครับตกรอบแน่นอนแล้วนะครับ5นัดที่ผ่านมาเพิ่งจะมีแค่ 3 แต้มนะครับ วันนี้มาเยือนนะครับ แม้ว่าจะส่งชุดใหญ่ลงสนาม แต่ด้วยสภาพตัวผู้เล่นยังดูว่าเป็นรองอาร์เซนอลค่อนข้างเยอะนะครับ เชื่อว่าวันนี้เด็กน้อยนะครับของอาร์เซนอลน่าจะขย่มเอาชนะทีมเยือนได้ไม่ยากนะครับแฮนดิแคปเปิดมาอาจจะสูงนิดนึงนะครับ2ลูก ควบ2ลูกครึ่ง แต่เชื่อว่าวันนี้อาร์เซนอลน่าจะยิงทะลุนะครับ เชื่อว่าวันนี้ต่ออาร์เซนอลได้นะครับ เชื่อว่าพวกเขาน่าจะ สร้างความสุขให้กับแฟนๆในสนามนะครับ วันนี้เชียร์อาร์เซนอลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ